สวัสดีครับทุกคนในคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์วิธีการแก้ปัญหาตัวเลขค้างของเกม CarX Street เวอร์ชัน ศูนย์จุดเก้าจุดศูนย์ นะครับผม
Okay.
หลังจากอัปเดตเกม CarX Street เป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดเก้าจุดศูนย์ แล้วเนี่ย ผมก็เจอปัญหาหลักๆอยู่สองปัญหานะครับผม ซึ่งปัญหาแรกเนี่ยก็คือปัญหาเกมเด้งนะครับ เล่นๆอยู่แล้วมันก็เด้งหลุดออกไปเลยนะ ซึ่งมันก็ทำให้เราต้องเสียเวลาเข้าเกมใหม่นะครับผมและที่สำคัญเลยเนี่ยมันทำให้เราหัวร้อนนะทุกคนนะ ซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยกำลังเจอปัญหานี้อยู่นะครับผม แต่สำหรับปัญหานี้เนี่ยผมหาวิธีแก้ไขไม่ได้นะครับผม ซึ่งผมคิดว่าน่าจะต้องรอทางค่ายเกม CarX Street เนี่ยแก้ไขแล้วก็เปิดให้อัปเดตในเวอร์ชั่นต่อไปนะครับผม ซึ่งปัญหานี้เนี่ยต้องทำใจกันนะครับผม แต่อีกปัญหาหนึ่งที่ผมเจอก็คือปัญหาตัวเลขค้างนะครับผม เวลาเราเล่นตามขับต่างๆเนี่ยมันจะมีการนับถอยหลัง สาม สอง แล้วก็หนึ่งใช่ไหมทุกคน แต่ปัญหาที่ผมเจอเนี่ยคือตัวเลขมันจะค้างนะครับผมบางทีมันจะไม่ขึ้นตัวเลขให้เราหรือบางทีมันจะไปค้างอยู่ที่เลขสามเลขสองหรือเลขหนึ่งอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมซึ่งเวลาตัวเลขมันค้างเนี่ยเราก็ไม่สามารถเล่นอะไรได้เช่นกันนะครับทุกคน ไม่ว่าเราจะแตะคันเร่งแตะถอยหลังแตะเบรกใส่ในตัดเลี้ยวหรืออะไรก็แล้วแต่คือเราไม่สามารถเล่นได้นะครับทุกคน ซึ่งผมคิดว่าสำหรับปัญหานี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะต้องออกแล้วก็เข้าใหม่กันใช่ไหมครับแต่สำหรับวิธีที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยไม่ต้องออกแล้วก็เข้าใหม่ครับทุกคนแต่ผมจะให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนวันที่นะครับผม ซึ่งสำหรับสายขาวเนี่ยคงคุ้นเคยแล้วก็คุ้นชินกับการเปลี่ยนวันที่กันอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่สำหรับใครที่เพิ่งเล่นใหม่หรือใครที่ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนวันที่เนี่ยก็สามารถไปย้อนดูคลิปของผมได้นะครับผมเคยทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับการเปลี่ยนวันที่ไปแล้วนะครับผมโอเคครับทุกคนในตอนนี้เนี่ยผมกำลังเจอปัญหาตัวเลขค้างอยู่นะครับคือตัวเลขของผมมันไม่ขึ้นและผมก็ไม่สามารถเล่นอะไรต่อได้เลยนะครับผม และถ้าใครเจอปัญหาแบบเดียวกันกับผมนะครับให้เราเนี่ยเข้าไปเปลี่ยนวันที่ครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ในวันที่ยี่สิบแปดนะครับผมให้เราเนี่ยเปลี่ยนวันที่เดินหน้าหนึ่งวันนะครับโดยผมเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นวันที่ยี่สิบเก้านะครับผม หลังจากเปลี่ยนวันที่เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะย้อนกลับเข้าเกมอีกรอบนึงนะครับผม แล้วเวลาของเราเนี่ยมันก็จะเริ่มเดินนะครับทุกคนแล้วเราเนี่ยก็สามารถเล่นต่อได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องออกเข้าใหม่ให้เสียเวลาครับทุกคน แต่การใช้วิธีนี้เนี่ยไอตัวจับเวลามันก็อาจจะ error นะครับทุกคนนะ คือมันจะขึ้นเวลามั่วให้เรานะ <laughs> แต่มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการเล่นของเรานะครับทุกคนเราสามารถเล่นตามปกติได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีการเปลี่ยนวันที่ของผมเนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผมและมันก็ช่วยลดเวลาในการที่เราจะต้องไปออกแล้วก็เข้าใหม่นะครับผมแล้วที่สำคัญเลยเนี่ยคือมันช่วยลดอาการหัวร้อนของเราได้นะ โอเคครับทุกคนสำหรับใครที่กำลังเจอปัญหาตัวเลขค้างเหมือนผมเนี่ยก็สามารถนำวิธีนี้เนี่ยไปใช้กันได้นะครับผม
Okay.
ก็เอาใจช่วยสาวก CarX Street ที่กำลังเจอปัญหาเหมือนผมอยู่ตอนนี้นะครับผม ยังไงก็คงต้องรอทางค่ายเกม CarX Street เปิดให้อัปเดตในเวอร์ชันหน้านะครับผม ผมคิดว่าปัญหานี้มันจะหมดไปนะครับ <laughs> ซึ่งก่อนที่จะมาอัปเดตเวอร์ชัน ศูนย์จุดเก้าจุดศูนย์ เนี่ยคือผมไม่เคยเจอปัญหาพวกนี้เลยนะครับ ผมเพิ่งจะมาเจอในเวอร์ชันนี้นะครับผม ซึ่งตอนแรกเนี่ยคือหัวร้อนมากๆเลยนะครับ เกมเด้งก็ต้องเข้าใหม่ เลขค้างก็ต้องออกเข้าใหม่ <laughs> หัวร้อนจริงๆทุกคน แต่ผมก็หาวิธีแก้มาได้ปัญหาหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็เหลือแต่ปัญหาเกมเด้งนะครับ ยังไงก็เอาใจช่วยสายขาวทุกคนนะครับผม ปกติเนี่ยเล่นแบบธรรมดาไม่มีปัญหาอะไรมันก็หัวร้อนมากพออยู่แล้วนะ อันนี้ยังมาเจอปัญหาพวกนี้อีกเนี่ยโหยิ่งหัวร้อนยิ่งท้อกันไปใหญ่เลยนะครับผม ยังไงก็ขอเอาใจช่วยสายขาวทุกท่านนะครับผม และถ้าหากใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผม แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสู้ๆนะครับผม <laughs> อย่าท้อนะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ